พี่นำรักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขาบูชา
พี่ นำรักมาสู่ จากชายซื่อตรง คงคำมั่นไม่ผันวาจา รักกว่าน้ำดินและฟ้า หญิงทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนาใครเลย
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ข่มใจตัดความเก้อเขิน ฟังนะเจ้า เพราะรักน้องเยาเหลือเกินจะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึงรำไป
พี่ นำรักมาสู่ ใช่มายามหลู่เพราะมีคู่ข้างใครสามวัย เขา กลุ่มเหมือนดังเป็นไข้ ช่วยรับรักษาใจ ให้เขา
รอตายเถิดนะ
รอตาย เถิดนา
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับที่กำลังฟังรายการผญาชุมชนครับที่
สวัสดีครับ
FM 100แห่งนี้ครับอยู่กับผมพรรษาเชิงชาญโนจาบ่ได้มาเมินเป็นปีดีดักแล้วจำความบ่ได้แล้วเนาะเฮาห่างหายจากการเพราะว่าโควิดแต่โควิดไม่สามารถปิดกั้นความรักของเราได้นะครับตีนี่ผญาชุมชนครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยเพลงบอกรักฝากใจครับวันนี้เครือข่ายของ คนสายบุญเนาะเราอยากจะสร้างความสุขเริ่มสร้างสิ่งดีๆก็เริ่มสร้างในวันที่1ตุลาคม 2565 วันนี้เป็นวันผู้สูงอายุ สูงอายุทุกคนหรือเปล่า <laughs> แซวแซวแซวเป็นนักร้องเป็นนักร้องครับเดี๋ยว
ไม่อยากพูดถึง
ไม่อยากพูดถึงมันก่อนไม่อยากพูดถึงเนาะเปิ้ลบอกว่าวันนี้เป็นวันผู้สูงอายุสากลตามวันของเปิ้ลบดาไม่ใช่ตามวันของเราไม่ใช่วันของเรา
<laughs> หัวนับครับ
วันนี้นะมีเหมือนเดิมครับมีหลายคนนะครับดนตรีสายบุญนะครับมีหลายคนมีไอ้ Krit Chutanan นะครับสวัสดีครั
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
บ ไอ้รุ่งเกียรตินะครับแสงจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงต้องดังหน่อยนะเดี๋ยวแพ้เรานะไอ้หมวกสุรชัยครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับป้าหลวงเสกสรรอินทชัยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นป้าหลวงเมื่อก่อนเป็นผู้ช่วยนะเป็นป้าหลวงล่ะเวยขนาดเนาะ
ครับเลื่อน
อันนี้เป็นเลื่อนขึ้นที่ผมรู้จักรองนายกเป็นคนประชาชนธรรมดาไปแล้ว
อ่า
ว่าเป็นอยากจะเป็นใครก็แล้วแต่นะเราก็สามารถที่จะอันมาอู้จ๋าและมาสร้างสีสันกันที่นี่อัปเดตเป็นว่าอัปเดตภาษาอังกฤษนะมาอยากจะอู้กำอันภาษาอังกฤษเพราะเป็นรายการกำเมืองเนาะแต่เราก็อู้น้อยมีไอ้อย่างพ่องในช่วงผ่านมาสักปีไปอาจจะได้ปะกันเลยป้าหลวงเสกได้ปะกันอยู่ไอ้หมวกนี่ปะกันอยู่ไอ้
ครับ
ไปกันอยู่ครับ
เกตไม่ได้ปะกันเลยตั้งแต่ไปยังอ่ะไปทำบุญโดยเด็กบ้านเด็กพรสวรรค์
ครับครับ ครับ
ครับครับ
ด้วยกันไม่ได้ปะกันเลยเนาะ
เกียรติฮะ
ครับ
เอาใครดีอยากจะเป็นว่าอยากจะอัปเดตชีวิตตัวเก่า
ใช่ครับใช่ครับ
หน่อยหนึ่งไปอยู่ไหนมาช่วงที่โค
แม่นฮะแม่นมาได้ไป
อ๋อ
วิดเนี่ย
กันนะฮะ
ช่วงโควิดนี่ก็ดิ้นรน <laughs> ตามนั้นครับ
ครับนะ
ก็เอาตัวรอดมาได้ครับรอดมาได้โชคดี
ติดก่อก็จะถามว่าติดไม่ติดโควิด
ที่ มาติดกำลังเลยนะ
โอ้มาติดกำลัง
ตอนโควิดหนักๆเนี่ยมาติดครับ
มาติดกลับไปแล้วจะติด
แม่นนะ
<laughs> ใช่
โชคดีครับที่ช่วงนั้นนี่เจ้าของร้านนี่เปิ้นดูแลครับ
โชคดีนะ
support
อ๋อครับ
อ่า
ลาบเมืองป้าวครับเปิ้นดูแลอยู่ก็เลย
อ๋อและดี
เออรอดตายมาได้
โอ้มักลาบเดี๋ยวนี้วันหลังจะไปกินลาบ
ครับ
คนเยอะคนเยอะครับร้านนี้
<laughs> ก็ มีไปเล่นทุกวันเลยกะที่ลาบมีแถวไหนลาบเมืองปาว
ครับ ประเด็น ลาบเมืองป้าวนี่อยู่
อยู่สัมปะตอง
สันทรายครับ
นี่ไม่สันทรายก็ลาบเมืองปาวอยู่สันทรายฮะ
อยู่สันทรายอยู่ แถวอัน
กัดลมโชค
กาลมโจกครับโซนนั้นโซนนั้น
อ๋อบักไก่บักไก่ส่วนนั้นมันก็เล่นทุกวัน
เล่นทุกวันครับ
บ่หยุดเลย
ครับ
หยุดช่วงโควิดที่ติดโควิด
ครับอันหยุดไปนักละ
<laughs> คือเล่นกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็เล่นทุ่มหนึ่งครับ1 ทุ่มเป็นต้นไปบางวันก็เล่น3 ทุ่มแล้วแต่ครับมีนักดนตรีหลายคนสลับสับเปลี่ยน
อ๋อสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ
ลาบกะลำเจ้าของก็ใจดี
วันหลังจะปกตินะถ้ามาถ้าอ่านเปื่อนผมมีเปื่อนที่อยู่ต่างประเทศเนาะเปื่อนคนไทยพ้องมาที่ผ่านมานะคือ
ครับครับ
ไปร้านไหนก็มาออกไปที่ร้านอันที่อย่างเนาะ เมายามของไอ้น้องเป็นตินยากึดได้อย่างเดียวคือไปฮับลงเครื่องมาก็ไปร้านคือกึดไปที่ร้านอื่นบ่ออกแล้วไงจะไปร้านไอ้หมวกเปิ้นเปิดร้านกว่าหายนะ
อืม
<laughs> มันกึดบ่ค่อยออกวันหลังจะไป
ครับ
ที่
อ่าหลับเปล่าเนาะ
ลาบเมืองป้าวครับ
ลาบเมืองปาวเนาะแล้วก็อันใช่ๆแล้วก็ได้ทุกวันทุ่มถึง
สาขาหนึ่ง ทุ่มถึง5 ทุ่มเลยครับ
โอ้5 ทุ่มยาวจักยาว
ครับ
จักยาวแล้วก็อันแหมคนหนึ่งอันตังป้าหลวง หนักก็อาการหนักก็หมายถึงว่างานหนัก
ก็หนัก
อ๋อ
หนักพอสมควรนะ
หนักไปได้ฟังอ๋อที่ผ่านมา
ไล่ตั้งแต่โควิดนะครับโควิดมา
ครับ
ก็ช่วยเหลือชาวบ้าน
อืม
แบบ ตั้งแต่ เข้ามาประเทศไทยครั้งแรกนะครับก็
ครับ
ลุยกันมาตลอด
อ๋อ ติดก่อน
นะครับ
ต้องถามทุกคนต้องถามว่าติดไหม
เอามีครับผมมีผม
มีบ่ได้ติดว่าก็บ่ได้ติดภูมิบ่ปะ
บ่ปะบ่ปะเพราะไม่ตรวจ
เออพอไปตรวจไม่ติดก็ไปตรวจ
ใช่เลย ตัว ATK ตลอดป้องกันนะครับป้องกันตัวดี
ตรวจแล้วไม่เจอ
ป้องกัน
ป้องกันตัวดี
ป้องกันตัวแล้วก็ช่วงอันนี้โควิดเราก็อู้ไปแล้วเนาะช่วงปัจจุบันอันนี้มันใกล้เนาะใกล้ใกล้น้ำปิงเนาะ
ครับ อืม
ตังฟ้าห้าม
ก็จะมี
นวลทุ่มก็อย่าง
น้ำเป็นส่วนมากจะเป็นน้ำไอ้ น้ำรอการระบายน้ำฝนน้ำท่วมขังมันบ่ค่อยน้ำท่วมครับ
อ๋อน้ำท่วมขัง น้ำท่วมขัง
หลังจากโควิดเสร็จก็มาน้ำท่วมแบบนี้ครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ
เนาะ
ฝ่ายปกครองครับ
ฝ่ายปกครองเขาก็ต้อง
ต้อง
คือเปิ้นเฮาว่าสามารถแต่อันมาคบกันก็ไปเอิ้นเฮาไว้นะเปิ้นบ่ที่เป็นป้อหลวงกำนันที่ตลาดใหญ่ว่ามาคบกันกับเอิ้นเฮานี่เนาะไม่เกี่ยวกับเฮากับไฮอะว่าเฮาว่าห้ามไปคบตัวหมาเนี่ย
แม่นครับ
ครับ
<laughs> อู้เล่นไปแซวเล่นน่ะ
ก่อนเข้ารายการนี่ก็เพิ่งวางสายครับเพิ่นโทรมานะ
อ๋อเปิ้นโทร
อ่า
อ๋อครับก็
มาเป็นคนของประชาชน
ก็ มันมีอู้ได้ก่อนเนี่ยมันมี เอามาอู้ดีกว่า
เออบ่ว่าเอาปล่อยชาวบ้านก็งงกันแล้วกันปล่อยให้เปิ้นเป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่อง
เอาเดี๋ยวมันจะดราม่า
อู้มันบ่ดีมันดราม่าเกินแล้วก็ไปฮ้องเพลงกับช่วงเห็นว่าอยู่ในดนตรีสายบุญเนี่ย
มันจะดราม่าดราม่า ครับ
อันป้าหลวงได้ไปฮ้องเพลง ตำหมู่บ้าน
ส่วนมากไปช่วยการกุศล
อ๋อ
ครับมีงาน
ในหมู่บ้านบ่มือฮ้องเลยเนาะ <laughs> คือประกาศอะโหลอะโหลอย่างเดียว
<laughs> ส่วนมาก ครับครับ
ก็มาช่วยตังเพอยู่ไปเนาะ
ครับส่วนมากจะไปงานอาสาโดยกิจนะครับ
งานอาสาตัวอังกฤษไอ้หนุ่มเขาเนาะพี่หมวกแล้วก็พระเหรอกรอบเหมือนเดิมก็ครับ
ครับ ผมก็เหมือนเดิมครับผม
ครับ กรอบกรอบ
แต่ก็มีห้องบ่มีห้องกันครับเนาะก็อยู่กันได้ครับแม่นครับ
ช่วงโควิดครับช่วงโควิดย้ายจากที่เมื่อก่อนก่อนไปเจอกันที่ปากตางอย่างก็ที่งัวหันงัวย่างที่ตังไม่อ่อนเดี๋ยวย้ายเป็นมาก่อนครับ
อ๋อครับย้ายไปบ้านสวนแล้วครับผม
บ้านสวนไก่กับครับตั้งใดฮะ
ครับ เข้าไปครับก็บักสัก500 เมตรแล้วเนาะ มาถึง
เอาง่ายสุดถ้าสมมติว่าเปิ้นแฟนละกันแถวแม่อุ้งแถวแม่อ้อนแถวสังกะแปงเพื่อจะเข้าไปกรอบผ้าอย่างครับ
ครับ ครับผม มันจะมี หน้าวัดแม่เลนครับข้างวัดแม่เลนเนาะ
วัดแม่เลนแม่เลน
แม่เลนแม่เลนครับ
ง่ายง่ายที่สุดนะครับก็คือเข้าตรง
หน้าวัดเมืองแม่เลน
หน้าวิทยาลัยเทคนิคสันกำแพงครับเข้าไปประมาณ200 เมตรแล้วก็จะเจอวัดแม่เลน เลี้ยวซ้ายไปก็อยู่หน้าวัดเลยนะครับ
ตามมาวัดครับ
วัดแม่เลนนี่อาจจะงมหาอยู่แต่แบบยิงวัดใหญ่ๆที่เขาเปิ้นรู้จักที่ออก
แต่ก่อน แต่อยู่หลังม่อนนาคราชครับ
แต่ม่อนนาคราชเนี่ยเปิ้นจะรู้จักนะแต่
พญาม่อน ครับม่อน ครับแม่นครับ
ครับ
วัดแม่เลนเนี่ยเลนไหนวัดเลนสันทรายกันเลนมางอก
ห้าห้าเอาครับ
แม่นแม่น
นี่เขาต้องบอกที่แบบพิกัดที่มันจุดพิกัดที่มัน
ครับครับครับ
แม่น
ทุกคนจะมุ่งไปตรงนั้นเนี่ยมุ่งไปตี
ครับครับ
ม่อน
ม่อนพญานาคเลยครับ
พญานาค
ครับ
ลวดไปกราบพญานาคเนาะแล้วก็ลวดไปกอบพระเนาะใคร
เข้ามาเลยครับแม่นครับ แม่น
มีพญานาคก็ที่อยากไปกอบก็ไปกอบที่นี่ได้เนาะ
ครับได้เลยครับ
แม่นเนาะเออเนี่ยเอาพิกัดที่ง่ายสุดอีกแล้ว
อ่า
ถ้ามาจากถนนซุปเปอร์ก็เลยม่อนพญานาคไปอีกสัก
อันนี้อยู่บ้านบุญไงอยู่บ้านกับพี่หมวก
100 เมตร
ให้ตัดไปแล้ว
อยู่บ้านกับ
อ๋อครับ
พี่หมวกอะอย่างหูจากบ้าน
เมมเต็ม
อ๋อฮะ
พอดี
เมมเต็ม
ไม่รู้จัก เอาแหละถามเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ย
งง
เอา
ครับ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านพี่หมวกเลยรู้จักบ้านพี่หมวกเนี่ย
ผม อ๋ออยู่ใกล้ๆกันครับห่างไป10
<laughs> นึกว่าอยู่บ้านเดียวกันโอเค
กว่ากิโลนะครับ 10 กว่ากิโลครับ
ก็ช่วงที่ผ่านมาเห็นว่ามีร้านหนึ่งก็
ครับ
เดินอยู่เดินอยู่
เปิดร้านซ่อมคอมอีกอ่ะ
ครับเป็นร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็ช่วงที่แล้วก็พยายามเอาตัวรอดจากโควิดอยู่
อืม
พยายามทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะขายอาหารทำอะไรก็ตามนะครับหลายอย่างเลยครับขายทั้งขายก๋วยเตี๋ยวทั้งขายอาหารขายข้าวกล่องนะครับทุกอย่าง
หลายอย่างเนาะ อืม
พยายามดิ้นรนเอาตัวรอดนะครับเพราะว่า
ครับ
ในส่วนหนึ่งครอบครัวจริงๆหลายท่านในตอนนี้เพื่อนๆนักดนตรี
ครับ
รับงานกันแล้วนะครับในเชียงใหม่นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมทางครอบครัวยังไม่ให้รับเลยเพราะว่า
ผู้ฝ่ายปกครองบอกอนุญาตเรื่องมากเลย
เนื่องจากว่าที่บ้านมีคน
คนเก่นะเคนเคยนะ
แก่นะครับคนแก่อยู่ครับก็2 คนเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นห่วงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปเล่นดนตรีแล้วติดมาก็จะยุ่งยากอีก
ใช่ ใช่
เพราะครั้งที่แล้วก็ติดกันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับทั้งบ้านเลย
อ๋อ ผมนี่อนุอันผออนุบาตอนุญาตที่บ้านอนุญาตแต่ไม่มีงานให้อ่ะ
ทุกอย่าง
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็คือโอเคอยู่เนาะในชีวิตมันก็สับ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีความสุขอยู่บ้าง
แต่ คิดว่าเพื่อนๆนักดนตรีหลายท่านนะครับก็ยังคงเป็นสภาพเหมือนผมอยู่นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับก็คือยังรับงานไม่ได้กันทางครอบครัวไม่ให้รับเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ อืม
ช่วงนี้เราก็คือส่งกำลังใจให้กันอย่างเดียวครับที่จะให้ทุกคนอยู่รอดนะครับไปด้วยกันนะครับ
เจ็บบักไข้นี่ผมเจ็บไข้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บไข้เข้าโรงพยาบาลบ่อยเป็นโรคภูมิแพ้
ครับ ครับ ครับส่วนเรื่องของการไลฟ์สดตอนนี้ก็ต้องระงับกันไปก่อนเนื่องจากว่าทางการปิดกั้นทาง
ก็มี
Facebook นะครับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็
อ๋อ
พี่มาร์ค
ในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วย
อ๋อมีเพลงเนาะ
ก็เลย ผมก็เลยหันเห
พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
มาที่
ไปทางของ TikTok แทนนะครับซึ่งถ้ามีรายได้จากทาง
อ๋อ
TikTok ก็อาจจะ แบ่งปันนะครับส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้พิการผู้ยากไร้ต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ
ช่องชื่อช่องอะไรครับ TikTok
ชื่อช่องกฤษเชียงใหม่กฤษเชียงใหม่พิมพ์ว่ากฤษเชียงใหม่ก็จะเจอนะครับหรือว่ากฤษจุฑานันท์ชื่อผมนี่แหละก็จะเจอกฤษเชียงใหม่แทนครับ
อ๋อเชียงใหม่ ครับช่วงที่สองนี่อยากจะเปิดเพลงอยากร้องเพลงฝากเพลงอย่างเห็น
เพลงต้นฉบับของพี่หมวกสุรชัย
อ๋อพี่หมวกเนาะ
เช่นเดิมนะครับ
เช่นเดิม
ครับ
จบไปแล้วเออไม่ใช่เถอะค่ะ
ครับยังครับ
นานปีทีหนจะได้มาร้องที่
กำลังวิ่ง
เออนะอ่ะฟังท่านผู้ฟังฟังตัวนะครับ
ห้องนี้นะครับ เราต้องให้พี่หมวกร้อง ต้นฉบับให้ฟังเลยครับ
โอเคครับ
ฟังจากตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ครับ
ลุงหมวก
ลุงหมวก
วันนี้เป็นครบรอบพอดีนะ
ฮะ
วันไหนวะวันไหนวะผู้
ลุงหมวกลุงหมวก
อ๋อวันผู้สูงอายุอ่ะ
สูงอายุ เข้าข่ายครับเข้าข่าย
เข้าขาย
มาผิดวันก็
เก็บคนเดียว
จะผิดวันมั้ง
เก็ตมาผิดวัน
เออ โอเคครับ
โอเคนะครับไปเลยครับ
โอเคครับผม
ครับ
วันใดปิกมาน้องอย่าลืมเนอ ซื้อกางเกงยีนแรงเลอฝากอ้ายด้วยนะ เพราะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วงานสงกรานต์เดือนหน้า อย่าลืมซื้อมานะยีนแรงเลอ อ ก่อนวานปิ๊กมาถ้ามีเงินหลาย ซื้อเสื้อยืดลายฝากอ้ายแหมตั๋วนึ่งเน่อ หวังใจ๋ว่าแดงบ่แล้งน้ำใจ๋ หื้ออ้ายรอเก้อ ซื้อมาฝากเน่อ ถ้ายังฮักกั๋น วัยหนุ่มแอ่วงานสงกรานต์ปี๋ใหม่ ตี้ใก้เข้ามา สาดน้ำสาดท่าม่วนกั๋นตึงวัน อ้ายเตรียมสายคอไว้รอแหมเส้น เปื้อเป๋นของขวัญ ใจ๋แตนแหวนหมั้นสาวสันก๋ำแปง ความหวังตี้รอไว้ก็สลาย เปิ้นมากับจายหล่อเหลา ผมยาวโกรกแดง เขาลือกั๋นว่าเป๋นหลานนายพัน หมั้นแล้วจะแต่ง บ่าวสันก๋ำแปงเปิ้นเลยแกล้งลืม
ครับผม ช่วงตี้สองของรายการผญาชุมชนครับ อยู่กับผมพรรษา เชิงชาญ โนจาครับ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ วันนี้เฮามาสร้างความสุขเนาะ ตี้แบบว่าเมินละบ่ได้ปะกั๋นเป๋นปี๋สองปี๋เนาะ วันเทปแรก เทปแรกของรายการผญาชุมชน วันนี้ก็เลยมากับนักร้องนักดนตรีคนสายบุญ มีอ้ายกฤษณ์ จุฑานันท์ มีอ้ายรุ่งเกียรตินะครับ มีอ้ายหมวก แล้วก็มีอ้ายเสกสรร ป้อหลวงของเฮาครับ ประชาสัมพันธ์น้อยนึ่งนะครับ วันตี้ 1 วันนี้เองนะครับ ตี้โฮงเฮียนสืบสานล้านนา เปิ้นจะมีกิจกรรมแป๋งดอกแป๋งดวง ก็เป๋นก๋านเฮียนเรื่องของดอก แป๋งดอกเนาะ ไว้สำหรับปู๋จาครับ ไปติดต่อได้นะครับ ตี้โฮงเฮียนสืบสานล้านนา 9 โมงเป๋นต้นไป เปิ้นจะเฮียนแล้วเน่อ เปิ้นฮับคน 20 คนตะอั้นนะครับ ค่าลงทะเบียนเต้าใดก็เอิ้นกั๋นไปครับ เรื่องตี้สอง ประชาสัมพันธ์เนาะ วันตี้ 8 ตี้จะเถิงนะครับ เปิ้นก็จะมีกาด เปิ้นฮ้องกาดใหม่ของคนลื้อนะ คนลื้อ คนตี้เปิ้นอพยพมาอยู่ล้านนาเนาะ กาดลื้อเตียวซื้อครับ ตี้บ้านลวงเหนือของอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเจียงใหม่ ตั้งแต่วันตี้ 8 นะ ทุกวันเสาร์วันตี้ 8 นะครับ แล้วก็รวมถึงทุกวันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์ตี้ตลาดประชารัฐ หน้าที่ว่าการอำเภอดอยสะเก็ด ก็จะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของ ต่างๆมากมายครับ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ใกล้วันออกพรรษาแล้วครับ วันที่ 90 เนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูเทปเป็นกำนึกว่า 90 จะมีกิจกรรมตี้ไหนพ่องออกพรรษา ส่วนใหญ่ออกพรรษานะครับ เปิ้นว่าปี้น้องไตเนาะ ปี้น้องไตบ้านเฮา เป๋นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากครับ ผมชอบเวลาออกพรรษาก็จะไปแอ่วหาปี้น้องไตครับ ก็เป๋นสิ่งตี้เฮาอยากจะรื้อฟื้นในเรื่องขององค์ความฮู้ผญาของเฮา ปิ๊กมาแหมกำนึ่ง อันนี้ต้องเรียนถามกับผู้ร่วมรายการทั้งสามสี่คนนะครับว่า ต๋อนเนี้ยเฮาก็เริ่มเปิ้นฮ้องคลี่คลายในเรื่องของโควิด เปิ้นประกาศ วันนี้เปิ้นก็ประกาศแล้วนะว่ามันเป๋นโรคประจำถิ่นเนี่ยเนาะ ทั่วไปละ แต่เฮาก็ต้องระวังเหมือนเดิมนะ บ่ใจ้ว่าประกาศแล้วก็ไปใจ๊ชีวิตอย่างสนุกสนานร่าเริง แล้วก็ในช่วงนี้ต๋อนตี้เฮาอัดรายการ ผมบ่แน่ใจ๋ว่า ต๋อนนี้เฮาอัดรายการวันศุกร์เนาะ วันออกพรรษาวันคือวันพรุ่งนี้ โนรูมา บ่เกี่ยวกับโนจานะ โนรูมา <laughs> โนรูมา ผมว่ามันจะแค่ไหน เพราะว่าอย่างวันก่อนเนาะ ตางวัดนะ วัดศรีสุพรรณเนาะ อะหยัง
ครับ เจดีย์ถล่ม
เจดีย์พระธาตุเนาะ
พระธาตุ ล่มเนี่ย เจดีย์ถล่มครับ
ก๋ำแปง ก็ก๋ำแปงช้างเผือกเนาะเวิ้งอยู่เนาะ
ช้างเผือก
เวิ้ง กำเมืองเนาะ เวิ้งเนาะ แล้วก็
เวิ้ง
เจดีย์แปดเหลี่ยมตี้ไหนอะ วัดหยังก่อ หั้นก็ล่ม มันก็บ่ใจ้ล่มทั้งหมดนะ ก็มีฮอยอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป๋นสิ่งตี้เฮาจะต้องระมัดระวัง บ่ใจ้ว่ามันเป๋นเรื่องของธรรมชาติเนาะ ตี้จะกลับมา แล้วก็โนรูก็จะเป๋นเรื่องของธรรมชาติ ก็ต้องระมัดระวังตวย รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บตวยนะครับ ก็อัปเดตแหมอย่างนึ่งคือช่วงต่อไปนี้เองนะ เฮาก็อยากจะทำอะไรกิจกรรมอะหยังพ่องนะครับ ตางอังกฤษก่อน
ครับ
ช่วงต่อไป
ก็จริงๆ ก็
ยังมี
ยังมีความคิดที่อยากจะช่วยเหลือผู้พิการอยู่ตลอดเวลานะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรียกว่า แทบจะเรียกว่าจนหนทางครับ เพราะว่าในส่วนของ Facebook ตอนนี้ก็โดนปิดกั้นครับ หลายๆ ที่ครับ
แต่เฮาหมายถึงว่าเฮาไปเปิดต๋ามถนนคนเดินได้อยู่แม่นก่อครับ
ก็ตรงนี้ก็คือทางครอบครัวก็ยังเป็นห่วงเรื่องโควิดอยู่ครับ ก็เลยยังไม่ให้ทำอะไรเลยที่ว่าครับ จะไปเล่นดนตรี
ทำใจไว้ก่อน
จะไปอะไรก็ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องรอดูสถานการณ์กันอย่างเดียว ผมก็เลยไปบุกเบิกทาง TikTok ในช่วงนี้ที่ว่านะครับ ก็ช่วงนี้คนเข้ามาติดตามเยอะพอสมควรนะครับประมาณก็
มีอันนึ่ง
2,000 กว่าคน
มีอันนึ่ง อันท่านผู้ฟังครับ ตี้อันลูกศิษย์ไอ้หนุ่มไอ้กฤษเนี่ย น้องกับไข่ตุ๋น
น้องไข่ตุ๋น The Voice ครับ
The Voice ไปฮับรางวัลอย่างตี้ประกวดอะครับ
ก็เพิ่งจะได้รับไปในช่วงประมาณสักเดือนกว่า 2 เดือนที่แล้วครับ ก็เป็นสองรางวัลติดกันนะครับ ก็คือห่างกันประมาณ 2 อาทิตย์
ครับ
รางวัลแรกก็เป็นรายการประกวดเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ เพลง ส่วนอีกหนึ่งรายการก็คือรายการบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์นะครับ ก็
ได้ฮับรางวัลชนะเลิศ
ครับ ได้รางวัลชนะเลิศ
ในรุ่นของน้องไข่ตุ๋นเนาะ
ครับ
ถ้าใครอยากฟังไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ต
จริงๆ ในอินเทอร์เน็ตก็
ก็มีก่อ
มีบ้างครับ YouTube สามารถที่จะเข้าไปดูทาง Facebook ก็ได้ครับ ซึ่ง อาจจะเป็นบทรายการบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ครับซึ่งจะมีคลิปไลฟ์สดอยู่ในนั้นครับ
นะครับพี่น้องครับพี่น้องบ้านเฮาครับฟังแล้วก็ช่วยเชียร์น้องไข่ตูนด้วยนะเป็นละอ่อนบ้านเฮาน่ารักนะนะฮะ
ครับ ครับ
บ้านสันทรายต้นกอก
อ๋อกะโอ้เริ่มโฆษณาเอากับสันทรายต้นกอกอู้ถึงสันทรายต้นกอกตัวอ๋อ
ใช่ใช่ไม่ใช่
เออ
มีเพลงเหรอครับ
ฮะ
น้องไข่ตุ๋นอยู่ที่บ้านสันทรายต้นกอกเป็นพื้นที่ของพ่อหลวงเสกพอดีด้วย
อ๋อ โอ้เนาะนะเนี่ยเพราะว่าอย่างศีลเสมอการโลกมันกลมโลกมันกลมในเรื่องของ
บ้านอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
การทำดีไง
เพลงครับฝากเพลง
ใช่
อันนี้ใครเป็นครูเนี่ยอันนี้เป็นครูทั้งสองท่านก่อนป้าหลวงเคยสอนน้องไข่ตุนก่อน
นะครับ
อ๋อมาเคยแนะนำ
บ่ได้ เคยแนะนำอยู่เมื่อก่อน
ครับ นำเรื่องซาวเพลงเหมือนกัน
อ่ะโอ้พอดีโยงถึงป้าหลวงว่าอย่างป้าหลวงในช่วงต่อไปเองในฐานะที่เราจะเป็นป้าหลวงเราจะมีกำกึดมีในเรื่องของวางแผนอย่างในชุมชนพ่องครับที่นอกจากมาฮับเรื่องร้องเรียน
ก็
<laughs> มาฮับเรื่องโควิดมาฮับเรื่อง โนรูโนเลยอย่างเรามี
ก็
อย่างพ่อง
พ่อหลวงเสกก็ยังทำบุญอยู่ตลอดครับก็
ครับทำตลอด
อ๋อ
พยายามครับ
ครับอยู่เบื้องหลังพ่อง
ครับ
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ไปด้วยตัวเองครับ
อืมจะไปได้
ช่วงนี้ก็จะมีอะไรนะรถเข็นเตียงอะไรบ้างที่พี่เสกวางโครงการไว้ครับ
อ๋อครับมีถ้ามี ที่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง ไม้ค้ำแล้วก็
ไม่กรรมที่ละคน
ไม้ค้ำแล้วล้อเข็น
ครับล้อเข็นผู้พิการครับ
ล้อเข็นคนไข้อะวีลแชร์ครับวีลแชร์
อืมอ๋อวิเชเนาะ
วีลแชร์
เพื่อนก็จะรู้ว่าผมเป็นคน
จะนำไปมอบครับ
อยู่สายนี้เพื่อนก็เลย เปิดมาใจแล้วเพื่อนก็จะมาไว้ที่
เอามามอบให้
อ๋อถ้าท่านผู้ฟังที่อยู่ต่างบ้านเนาะ
ครับ
บัดได้ใจเนาะอยู่บ้านก็ตึกเหียบ่ได้นะไปเลยติดต่อที่ป้าหลวง
ครับครับ ที่บ้านครับที่ผม
บ้านอย่างก็ครับ
สันทรายต้นกอก
สันทรายต้นกอกเนาะไปเลยที่
หรือว่า
ฟ้าห้าม
ฟ้าห้ามบ่อีนะ
ครับฟ้าห้ามเชียงใหม่
ครับครับ ผมก็จะไปฝากไว้ที่ห้องอสมในหมู่บ้านครับ
ไว้ห้าม อืมถ้าไข่บ่ได้ใจเนาะ
ครับส่วนมาก ถ้าเปิ้นจะ มาได้ใจปุ๊บก็จะนึกถึงผมครับ
ใจ
ถ้าคนที่เปิ้นต้องการใจก็นึกถึงผม
คือนึกผม
วันนั้น
ครับ
มีละอ่อนเก็บขยะของเทศบาลตำบลฟ้าห้ามไปเจอไม้กำ
ครับ
เปิ้นว่าอันละ2,000 กว่าบาทอ่ะ
อืม
เปิ้นนึกถึงผม
อืม
เปิ้นเอามาฝากผมเพื่อจะมีคนใจต่อครับ
อืม อืมดีครับ
แล้วก็ถ้าคนที่เปิ้นจะออกโรงพยาบาลมามีไม้กำ เปิ้นก็จะนึกถึงผม
อ่า
ช่วยเป็นตัวกลางไว้ซ่อมมาให้
ใช่เห็นว่าตังฟ้าห้าเปิ้นมีนี่นะมีอย่างก็ล่องล่องน้ำปิงกินข้าวซอย
ที่เข้าซอยกัน
พอกอยน้ำปิงตัวนะ
ครับ ครับที่บ้านผมพอดี
เออเอออันผมอยากจะไปหลายเตื้อนะจะไปไม่ได้ฝนตกตลอดก็เลยไม่ได้ไปเตื้อ
ครับยินดีต้อนรับครับ
จะไปเนี่ยนะเพราะวันนั้นปะโทรหาป้าหลวงเขาละ
เอากองเข้าหน่อยโฆษณากองเข้า
ว่าอยากจะไป ข้าวซอย <laughs> กินข้าวซอยพอกอยน้ำปิ
ร้านกองเข้า
ครับครับ
งน่าฮักดีน่าฮักดีนะ
บ้านพ่อหลวงเสกหาไม่ยากครับหาวัดสันทรายต้นกอกให้เจออยู่ตรงข้ามวัดเลยครับ
อืม ครับครับ
ร้านชื่อร้านว่าร้านกล่องข้าวนะครับ
นี่ของพี่นะครับ
อ๋อร้านอ๋อร้านของข้าวอ๋อวันหลังก็
ถามชาวบ้านแถวนั้นรู้จัก
กองเข้า
จะปาเออจะปาเพื่อนไปกินเขาจะไปกินมา
นั่นนะ
อาหารอร่อยอาหารอร่อย
ได้ไง เขาจะไปกินมาได้ไงคือเพื่อนเอาใจไง <laughs> แผนสูงอ่ะไอ้หมวกเหรออ่ะช่วงต่อไป
ครับ ผม ช่วงผมก็อยู่กับสวนนะครับมีเนาะ
ครับ
ก็พระก็เป็นก็ทำไปครับแต่ถ้ามีสายบุญบอกผมก็มาครับอย่างวันนี้เขาก็ครับ
อืม มาช่วยกัน
ร่วมมือได้อยู่ครับ
ช่วยกันอยู่มีผ้าดีผ้าเด็ดก่อน
ครับถ้ามีงาน
ดังๆเนี่ย
มีดังมีเยอะครับ
เนี่ยผมก็ได้จากพี่หมวกครับหนึ่งองค์ครับ
อ๋อ ท่านผู้ฟังถ้าใครอยากได้เนี่ยไปติดต่อเองหลวงปู่ทอด
หลวงปู่ทวด
ครับครับ
นะ
ครับหลวงปู่ทวดรุ่น100
เออ
ปีครับหายากครับว่างั้น
อืมหายากเนี่ยอันนี้มาพอมาแบ่งกันห้องนะ
มีอยู่ครับ
วันนี้หวยออกเขาต้องถูกแน่นอนเนาะ
ใครฟังรายการอยู่
ถ้าถูกเดียว
จะ
ครับแน่นอน
รวยครับวันนี้
จะรวยนะจะรวยแน่นอนอ่ะน้องเกดเหรอน้องเกดว่านอกจากร้องเพลงที่
โอเค
ครับ
เดิมอย่างก็
เคสก็เป็นอาชีพหลักอาชีพเดียวครับ
อาชีพเรา อาชีพเราที่เดียว
ครับก็เล่น
ที่ห้องเพลงแล้ว
ก็ฮ้องเพลง
บ้าน ปลูกผักปลูกไม้ทำกิจกรรมอย่างก็
ก็บ่มีครับอยู่หอ
อ๋ออยู่หอ
น้องเกดอยู่หอครับน้อง
ก็อยู่
อยู่หอ
เกดอยู่หอ
หอครับ
อ๋อ
แกก็เนี่ยครับมันเมินยังช่วงก่อนก็ไปแอวหากิจไปครับเพราะว่าไปขอข้าวเพิ่นกิน
เออ เอา
ก็ทำข้าวกล่องแกก็ไป
เขาก็เออได้ได้
ครับ
ทำเหมือนจะไปซื้อครับแต่เอาปิ๊กมานี่ผมบ่เคยจ่ายตังค์
เออ เออไปกินไปบอฮอปิกตัวมั้งอ่ะเออตอนโควิด
ห่อปิ๊กตัวครับ
ผมขนให้อย่างเดียวเลย
นี่ก็เหมือนกัน ใช่ตอนอะไรอย่างเงี้ยตอนที่โควิดที่วัดทำบุญก็สั่งไอ้หนุ่มเมื่อกี้นั่นแหละมาส่งกับเนื้อผัดไทยนะก็สั่งตัวกันเอาช่วยเหลือหมู่เดียวซึ่งกันและกันนะเนาะอันนี้มันเป็นเพราะว่าสิ่งเสมอกันบุญที่ทำมาปะกันครับก็ถึงช่วงท้ายรายการเนาะเราจะปิด
อ๋อ แม่นครับ
รายการด้วยเพลงเนาะ
ด้วยเพลง
พอจบจากเพลงนี้เราก็ล่ำลากันไปด้วยเพลงนี้กันแล้วกันนะแล้วก็โอกาสหน้าเราก็จะมาปะกันกรรม
ครับ
ครับ
หรือว่าเราจะไปปะกันในถนนคนเดินปะกันในเวทีนักร้องปะไหนที่ไหนก็แล้วแต่ทักเรานะครับคนสายบุญครับส่งท้ายเพลงนี้ครับ
ชื่อเพลง
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่าเพลงยุงนะครับเป็นงาน
ยุงครับผม
ยุงไม่ยุ่งนะยุง
เป็นเพลงของน้องเกตบุรลาโดยเฉพาะนะครับหาฟังได้ใน YouTube ด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
พี่ก็เหมือนยุง ที่ทำตัวน่ารำคาญ เธอไม่เคยต้องการแม้สักเสี้ยวนาที แค่บินผ่านเท่านั้นเธอยังเงื้อมือจะตี แทบไม่มีเหลือที่ ให้หายใจ เขาก็เหมือนแมว คลอเคลียแล้วก็ถูกใจ ไม่ว่าทำอะไรก็ดูน่ารัก แค่เดินผ่านเท่านั้นเธอยังอุ้มมาหนุนตัก บ่งบอกว่าเธอคงรัก รักจนไม่เหลือเพื่อใคร อยากจะถามจริงๆ เป็นยุงไม่มีหัวใจเลยไงหรือเธอแค่จะหอมแก้มเบาๆสักครั้งก็ไม่ได้ ก็มันรัก รักเธอ แค่ได้หอมแก้มของเธอสักครั้งก่อนตายฉันก็ขอลองให้มันรู้ไป จูบลาแค่ครั้งสุดท้ายต้องตายด้วยมือเธอ พี่ไม่ได้ตั้งใจ จะทำให้เธอรำคาญ แต่บางครั้งแค่บินผ่านคงยังไม่พอ อยากดมอยากหอมให้ชื่นใจ อยากเข้าไปใกล้ไปเคลียคลอ ยอมแลกชีวิตเพื่อขอ แค่เคียงข้างเธอสักครั้ง อยากจะถามจริงๆ เป็นยุงไม่มีหัวใจหรือไงหรือเธอ แค่จะหอมแก้มเบาๆ สักครั้งก็ไม่ได้ ก็มันรัก รักเธอ แค่ได้หอมแก้มของเธอสักครั้งก่อนตาย ฉันก็ขอลอง ให้มันรู้ไป จูบลาแค่ครั้งสุดท้าย ต้องตายด้วยมือเธอ ฉันก็ยอม โอ้โอ้โอ้ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
25